อ เออถ้าพออารมณ์ไปใส่ละมาเลย เอออยากพบเสียงแล้วผมก็ดีเอาเหตุใดมันธรรมชาติเขาห้ามกันก็ได้เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีครับถ้าว่าภาษาบ้านเฮากะ อ่าเริ่มต้นย้อมผมอ่า ลงให้ลงนาตามลักษณะแบบนี้ อันตกตกแล้วเดี๋ยวใครอยู่อันเปี้ยงในสวยมาน้ำลาย <laughs> โอ้ยเอา บรรดาท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาถึงกะ เข้าไปเพื่อเด้อทางเป็น อ่าหน้าสาธิผู้พละ นะครับในบ้านเฮากะที่เดินทางมาถึงแล้ว อันนี้คุณวัดเพียงอะไรนะวัดทงวัดทงวัดทง เอาคงวัดทงกำลังเดินทางมาถึง นะครับ วัดทงนี่ ขบวนที่เท่าไหร่เบิ่งซะก่อน สู้ให้ได้ครับใครที่อยู่ในขบวนก็ดีโอ้สุดยอดสุดยอดอ่าร่วมด้วยช่วยกันครับ กะ โอ้ให้พรกับบ่ได้ยอมหนี อ่าเหตุใด มันได้มาเต็มที่แล้ว นะ เอาการเอางานทำมาแล้วครับตกก็ตกไปผลก็ดีธรรมชาติ มันห้ามกันบ่ได้เนาะ
มันถ่ายได้อยู่บ่กล้อง ได้ครับได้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  ได้ครับผู้ใหญ่ เอาร่มบัง
น่าสิเป็น ขบวนสุดท้ายหรือบ่ครับ วัฒนธรรมไทยโย้ย เบิ่งจังหวะการพ้อนการล้ำ อ่า ดนตรีสดนะวะครับนี่โอ้ได้การได้การ เอา เอาแม่มานี่ใครอยู่ในห้องมันจะเต้ยซ้อยกันพ้อนซ้อยกัน เออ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  เอาได้การโอ้แน่นี่แหละเที่ยวพาราสีครับท่า ท่าจกสวงแล้วว่าท่านี่ <laughs> เออ เอ้ย มา โอนนางรำเฮาแต่ละผู้แต่ละคนนี่เตรียมตัวเต็มที่มาดิในการไอ้ยังละซื้อแล้วว่าเพียงว่าไอ้ตาตี <laughs> เออเอาโอ้โอ้ซาอ่ารุ่นจิ๋วก็มีสู้ขนาดรุ่นจิ๋วก็ดีเอาครับมาเรื่อยๆบอกว่ารุ่นน้อยรุ่นใหญ่นี่ประเพณีทางบ้านเฮาร่วมด้วยช่วยกันครับสุดยอดอีหลีอ่าจังหวะเร็วแล้วก็จังหวะช้าสลับกันไปโอ้ยเบิ่งครับสวยงามอีหลีครับขบวนสวยงามอีหลีโอ้เสียดายเนาะเป็นตาเสียดายกับโบเป็นเพียงเอามาถึงขั้นนี้แล้วขอบคุณขอบคุณสู้ผู้สู้คนครับร่วมด้วยช่วยกันเอาเดินหน้าไปเรื่อยๆครับพูดแล้วต่อไปฮะอีดูเอาพูดแล้วโอ้ยสวยงามไปเลยประเทศประดาตกแต่งขบวนเฮาสุดยอดครับร่วมด้วยช่วยกันชาวกลุ่มต่างๆหน่วยงานราชการช่วยกันครับวันนี้ยังมาเรื่อยๆครับยังบริบทนี้